การเทศนาของพระพุทธเจ้าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นตลอดพระชนชีพของพระองค์ เพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนแก่พุทธศาสนิกชนและผู้สนใจจำนวนมาก พระพุทธเจ้าทรงเทศนาในสถานที่ต่างๆ มากมาย ขึ้นอยู่กับผู้ฟังและเนื้อหาที่ต้องการสื่อสารตัวอย่างเช่น ป่าอิสิปตนมรกทายวัน สารนาถ ทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ ซึ่งถือเป็นการประกาศพระธรรมครั้งแรก และเป็นการเริ่มตั้งพุทธศาสนา วัดเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี เป็นวัดที่ใหญ่และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าประทับจำพรรษาและทรงเทศนาบ่อยครั้งแก่พุทธบริษัททั้งสี่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้คนจากหลากหลายวรรณะและฐานะต่างเดินทางมาเข้าเฝ้าเพื่อฟังพระธรรม วัดเวฬุวันมหาวิหาร เมืองราชคฤห์เป็นวัดแห่งแรกที่ถวายแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ ทรงเทศนาแก่พุทธบริษัทและพระสงฆ์จำนวนมาก เวฬุคาม เมืองเวสาลี สถานที่ที่ทรงแสดงมหาปรินิพพานสูตร ก่อนเสด็จปรินิพพาน สถานที่อื่นๆ รวมถึงในหมู่บ้าน เมืองต่างๆ หรือแม้แต่ในป่า ทรงเทศนาแก่ผู้คนทุกชนชั้น ตั้งแต่พระราชามหาเศรษฐี ไปจนถึงคนยากจน โจร หรือแม้แต่เทวดาและพรหม